นะคะที่อยากจะมาแชร์ให้เพื่อนๆฟังเนาะมี่ไม่รู้ว่าต่างประเทศประเทศอื่นมี่คิดว่าน่าจะเป็นแบบนี้นะคะมี่มีความรู้สึกว่ามันเป็นอะไรที่มันเป็นการวางแผนที่ดีมากๆเลยเนาะมี่กำลังจะพูดถึงเรื่องเกี่ยวกับคุณปู่คุณย่าก็เป็นคุณพ่อคุณแม่สามีนั่นเองก็เป็นคุณปู่คุณย่าของเจสสิก้าเนาะซึ่งมี่จะเรียกคุณปู่คุณย่าตลอดเลยเนาะก็มี่จะมาเล่าเรื่องของคุณปู่คุณย่าให้ฟังเนาะเพราะว่าตอนนี้เพื่อนๆรู้ไหมว่าแต่ก่อนน่ะที่เราเดินทางมาที่ Rivère du loup เนี่ยเรามาที่เนี่ยเราก็จะพักที่บ้านของคุณย่าซะส่วนใหญ่ปกติเนี่ยตั้งแต่แรกๆเลยเราพักที่นี่แต่พอเวลาเพื่อนๆสังเกตเมื่อประมาณปีที่ผ่านมากับปีนี้เรามาพักที่โรงแรมทำไมเราถึงมาพักที่โรงแรมเนาะพี่จะบอกว่าตอนนี้นะคะคุณปู่คุณย่าเขาตัดสินใจ ย้ายเข้าไปบ้านพักคนชราแล้วบ้านพักคนชราของที่แคนาดาอันนี้มี่พูดถึงแคนาดาฝั่งควิเบกนะฝั่งนี้มันก็จะเป็นอะไรพี่มีความรู้สึกว่า ทุกคนน่ะนะคะที่อยู่ในแคนาดาเนี่ยเขามีการวางแผนว่าอายุเท่านั้นเขาจะทำอะไรอายุเท่านี้เขาจะทำอะไรซึ่งมี่บอกตามตรงว่าอยู่เมืองไทยมี่ก็จะคือมี่ไม่ค่อย plan เรื่องเกี่ยวกับว่าเราจะแก่ไปอ่ะเราไม่ได้คิดถึงตรงนั้นเราคิดแต่ว่าแล้วฉันจะทำอะไรดีฉันจะทำอันนู้นอันนี้คือเกี่ยวกับธุรกิจเรื่องงานฉันจะเติบโตไปแบบไหนอะไรแต่การวางแผนชีวิตเนี่ยมี่ไม่เคยคิดเลยแต่ที่เนี่ยที่มี่ได้ยินจากสามีเนี่ยสามีก็จะชอบพูดเรื่องเกี่ยวกับว่าถ้าฉันเสียชีวิตฉันจะต้องแบบนั้นเธอจะต้องแบบนี้คือมีการพูดเรื่องนี้เราก็จะรู้สึกว่าเฮ้ยเราไม่อยากได้ยินเลยเรามีความรู้สึกเรากลัวแต่จริงๆอ่ะในต่างประเทศเนี่ยมันมีการวางแผนมันมีการที่จะต้องคิดว่าจะต้องทำยังไงอะไรแบบนี้เนาะดังนั้นกลับมาเรื่องของคุณปู่คุณย่าอย่างที่บอกว่าเขาย้ายเข้าไปในบ้านพักคนชราก่อนที่จะย้ายไปเนี่ยมันก็ไม่ได้ง่ายมันไม่ได้หมายถึงว่าเฮ้ยถ้าเป็นบ้านเราเนี่ยส่งคนแก่เข้าไปในบ้านพักคนชราเนี่ยก็จะดูเหมือนกับว่าลูกหลานอกตัญญูหรือเปล่าอะไรอย่างนี้เนาะเขาจะคิดกันแบบนี้แต่ที่เนี่ยก็ไม่มีการวางแผนก็คือ ก่อนหน้านี้อย่างที่บอกว่าเขาซื้อบ้านคือมีบ้านเป็นหลังอยู่กันใช่ไหมเราก็ไปพักที่บ้านนั้นแหละสุดท้ายแล้วตอนนี้บ้านหลังนั้นเขาก็คือขายไป พอขายไปเสร็จปุ๊บเนี่ยเขาก็จะมีการก่อนที่จะขายบ้านหลังนั้นเนี่ยมันก็จะมีการลงทะเบียนเพื่อนๆลงทะเบียนในการที่จะเอาบ้านพักคนชราที่เขาจะต้องไปอยู่เขาเลือกที่ไหนซึ่งที่เนี่ยนะคะมันก็มีหลายที่แหละแต่มันมีที่นึงที่มันเปิดใหม่พอเปิดใหม่ขึ้นมาเนี่ยมันก็จะเป็นอะไรที่ไปลงทะเบียนว่า จะอายุเท่าไหร่อะไรต้องการอะไรห้องแบบไหนอะไรอย่างเงี้ยคือลงทะเบียนไปแล้วเขาก็จะมีการ เหมือนกว่าจะมาถึงชื่อของเขามันก็ใช้เวลาแหละนะคะว่าเหมือนประมาณว่ากว่าจะถึงคิวของเขาอะไรแบบเนี้ยดังนั้นเขาจึงต้องลงทะเบียนเอาไว้ก่อนเลยแบบเนี้ยซึ่งตอนนี้เขาได้แล้วพอเขาได้แล้วเขารู้ว่าชื่อเขาได้แล้วอะไรแบบเนี้ยตอนนี้เขาก็เลยตัดสินใจขายบ้านแล้วก็ทำการย้ายเข้าไปจริงๆมี่ก็ถ่ายทำต้นคลิปให้เพื่อนๆดูนะคะว่าทางจอดรถทางเข้าไปมันก็จะเป็นคือมี่จะอธิบายฟังว่า ที่เนี่ยนะคะมันก็จะเป็นเหมือนถ้าเป็นบ้านเราก็เป็นเหมือนคอนโดมิเนียมเหมือนอพาร์ตเมนต์ที่จะเข้าไปมันมี security ที่ดีมากก็คือเหมือนจะเข้าไปก็เหมือนคอนโดมีการ์ดมีอะไรที่พอเข้าไปเนี่ยมันก็จะมีหลายชั้นให้เลือกว่าอยู่ชั้นไหนอายุเท่าไหร่บางคนก็แล้วแต่ที่ มีราคาของรัฐบาลที่เขาจะจ่ายให้อะไรแบบนี้เนาะว่าเราเลือกราคาที่เท่าไหร่อะไรแบบนี้เนาะดังนั้นพอ พ่อแม่สามีย้ายไปเขาย้ายมาตั้งแต่เดือนกรกฎาคมปีที่ผ่านมาซึ่งพอเขาย้ายเข้าไปอยู่แล้วเนี่ยนี่ก็เข้าปีครึ่งที่เมื่อวานที่มี่ไปมี่คุยเนาะก็รู้แต่ว่าเขาบอกว่ามี่ถามว่าเป็นยังไงบ้างตอนนี้พอย้ายเข้ามามันเริ่มเข้าที่เข้าทางหรือยังเพราะว่าปกติเขาก็ชินกับบ้านหลังเก่าที่อยู่กันมาแบบ56ปีแบบเนี้ย50-60ปีแบบเนี้ยแล้วตอนนี้เขาย้ายมาแบบเนี้ยเขาเป็นยังไงบ้างเขาบอกเริ่มเข้าที่เข้าทางแล้วคือบรรยากาศที่มี่เข้าไปมันก็จะเป็นหนึ่งห้องที่เหมือนคอนโดมิเนียมอ่ะเพื่อนๆมีห้องน้ำมีห้องนอน2ห้องนอนอะไรแล้วแต่อะไรแบบเนี้ยเนาะดังนั้นน่ะนะคะมี่ทีเนี้ยมี่ก็อยากจะมาพูดให้ฟังว่า ในบ้านพักคนชราของที่เนี่ยนะคะก็จะเป็นอะไรที่มีเครื่องอำนวยความสะดวกมีศูนย์รวมเหมือนกับมีการจัดปาร์ตี้กันก็คือชั้นใต้ดินมันก็จะมีห้องแบบเหมือนกับมีจัดงานมีอะไรเหมือนคนแก่ทุกคนเขาจะไปรวมตัวกันซึ่งจะบอกว่าฝรั่งอย่างที่บอกว่าในต่างประเทศเนี่ยเขามีแผนว่าอายุเท่านั้นเท่านี้เขาจะมาใช่ไหมทีเนี้ยมี่จะบอกนะว่าตึกที่คุณปู่คุณย่าอยู่เนี่ย ก็จะมีญาติพี่น้องของคุณแม่สามีเนี่ยอยู่ในนั้นหลายคนมากๆเลยคือทีนี้ญาติพี่น้องเขาว่าแต่ละคนมี่เห็นมีพี่สาวคนนึงอยู่ที่นี่น้องสาวคนนึงอยู่ที่นี่ดังนั้นเขาจะไม่มีความเหงาคือไม่จำเป็นต้องมีพี่น้องนะหมายถึงเพื่อนฝูงที่เขาถึงเวลาเขามาจอยกันถึงเวลาเขาจะออกมาพบปะพูดคุยกันอะไรเงี้ยตกเย็นมามี่ก็ยังเห็นว่าตอนอยู่บ้านหลังเก่าคุณย่าเนี่ยก็ยังออกไปเดินออกกำลังกายทุกเย็นเขาก็จะไปเดินออกกำลังกายเป็นกิจวัตรประจำวันที่เขาเคยทำอยู่ที่นี่ก็เหมือนกันถึงเวลาเขาก็ออกไปเดินกับออกกำลังกายแต่จะบอกอย่างที่พูดให้ฟังว่าศูนย์อาหารที่เขาจัดเวลามีงานคริสต์มาสมีปาร์ตี้อะไรต่างๆนะที่เขาจัดกันเพื่อนๆจำได้ไหมที่มี่พูดให้ฟังในคลิปที่ผ่านมาว่ามี่ไม่ได้มาหาคุณย่าในช่วงที่เป็นคริสต์มาสเพราะว่าคุณย่าติดโควิดก็เพราะว่ามันมีวันหนึ่งที่เขาจัดงานคริสต์มาสกันก่อนที่จะถึงคริสต์มาสนะเขาจัดกันก่อนล่วงหน้านั้นอยู่แล้วแล้วทีเนี้ยคุณปู่คุณย่าลงไปแล้วทีเนี้ยมันก็จะมีเหมือนอาหารที่เขาเอามาเหมือนประมาณว่าจัดต่างคนก็ต่างเอามา ทำมากันอะไรเงี้ยแล้วคุณย่าพูดให้ฟังว่ามีคนนึงที่เขาจับอาหารแล้วเขาใช้มือจับ ไม่ได้ใส่ถุงมืออะไรเงี้ยแล้วไม่ได้ใช้ที่คีบอะไรแบบเนี้ยดังนั้นคนที่ต่อไปอย่างเงี้ยคือเชื่อเพื่อนเพื่อนเชื่อไหมว่าติดกันทั้งตึกอะ ตึกนั้นติดกันทั้งตึกอ่ะก็กลายเป็นว่าเหมือนคุณย่าก็ติดแล้วคุณปู่ติดด้วย ทีนี้ก็เลยกลายเป็นว่าเหมือนตอนนั้นเป็นช่วงที่เขาแบบ cleaning กันมากๆ แล้วก็เหมือนกับกลับมาแต่ละห้องก็ออกจากห้องไม่ได้อะไรประมาณนี้เนาะ แล้วทีนี้มี่จะมาพูดถึงอีกส่วนหนึ่งให้ฟังว่า ในเรื่องเกี่ยวกับอายุของคุณย่าที่สูงตอนนี้ คุณปู่ที่มีถามแล้วนะคะ คุณปู่อายุ81คุณย่าอายุ78 ดังนั้นอายุค่อนข้างจะสูงแล้วตอนนี้คุณปู่ก็ขับรถไม่ได้อย่างที่มี่เล่าให้ฟังว่าเขาขับรถไปหาเราไม่ได้เหมือนเดิมเพราะเขาอายุ 80 กว่าแล้ว ทีนี้มี่ก็มาถามว่าอ้าวแล้วถ้าสมมติว่าวันใดวันหนึ่งที่เขาขับรถไม่ไหวจริงๆตอนนี้เขายังขับไปเหมือนไปจ่ายตลาดไปอย่างเงี้ยไปได้อยู่ แต่ถ้าเขาไปออกไปไม่ได้จะต้องทำยังไงฟังว่ามันก็จะมี ของรัฐบาลเนี่ยเขาจะจัดคือเขาดูแลดีมากตรงที่ว่าเรื่องอาหารการกินถ้าสมมติว่าคุณไม่สามารถออกไปได้เนี่ยคุณสามารถที่จะมีรายการ list รายการแล้วสามารถโทรไปบอกมันจะมีแผนกของตาม shop ตามแต่ละที่เขาก็จะไปตะเวนซื้อของให้แล้วมาส่งให้เฮ้ยก็ถือว่าเป็นการที่เตรียมตัวที่ดีมากซึ่งจริงตอนนี้เราอายุมี47ใช่ไหมมี่ก็มีความรู้สึกว่าเฮ้ยมันก็เป็นอะไรเป็นอย่างหนึ่งที่เราควรที่จะ plan ไว้แต่ ของสามีมี่เนี่ยก็จะต้องมีการ plan เริ่มต้นจากตอนแรกที่เราไม่ plan เลยเนี่ยตอนนี้ก็ plan แล้วสามีก็จะต้องมีการเกษียณก่อนใช่ไหมหลังเกษียณเราก็จะอาจจะทำอะไรกันแล้วแต่อะไรเงี้ยหลังจากนั้นเราก็ต้อง plan เรื่องเกี่ยวกับ ที่พักอะไรเงี้ยเนาะก็มี่ว่านะคนที่ตัดสินใจมาอยู่ในบ้านพักคนชราเนี่ยเขาก็คือเข้าใจเขาไม่เหมือนบ้านเราที่ว่าเหมือนประมาณคิดเฮ้ยเนี่ยต้องเอาคนแก่ไปอยู่บ้านพักคนชราคือมี่คิดว่าฝรั่งเขาเข้าใจเขารู้ว่าจะต้องทำยังไงดังนั้นมี่มีความรู้สึกว่าดีมันก็เป็นอะไรที่เปิดไปค่ะเผื่อมี่ที่พี่มาทำคลิปนี้มี่ก็อยากให้คนที่เมืองไทยดูด้วยเนาะว่าเหมือนประมาณว่าเฮ้ยเขาวางแผนกันดีเนาะก็ไม่ได้หมายความว่าเราทอดทิ้งคนแก่อะไรแบบนี้เนาะส่วนตัวเราเองเนี่ยเราก็รู้ยังนึกอยู่ว่าลูกเราจะเอาเราไปอยู่ไหมซึ่งจริงๆลูกเขาก็ไปมีชีวิตของเขาดังนั้นเราสองผัวเมียนี่แหละก็จะเป็นการจัดการตัวเองจัดการชีวิตตัวเองว่าเราจะต้องไปอะไรยังไงเนาะวันนี้นะคะมี่ก็เลยเอาเรื่องนี้มาเล่าให้ฟังเนาะว่าเรื่องเกี่ยวกับต่างประเทศมี่ว่าเขามีการจัดการบริหารดีอะไรแบบนี้ดูแล ชีวิตตัวเองให้ดีในปลายเขาเรียกอะไรปลายต้นปลายชีวิตของเราเนาะว่าเราจะต้องเดินไปทางไหนอะไรยังไงเนาะโอเคค่ะวันนี้มี่ก็เอาเรื่องราวเรื่องนี้มาเล่าให้เพื่อนๆฟังเนาะอย่างที่บอกว่าช่วงนี้มี่ก็จะพยายามทำคลิปมาฝากเพื่อนๆบ่อยๆนะคะยังไงก็ถ้าใครชอบคลิปวิดีโอมี่ยังไงอย่าลืมกดไลค์กดแชร์ค่ะวันนี้ต้องขอลาไปก่อนแล้วพบกันใหม่กับคลิปวิดีโอหน้าลาไปก่อนค่ะสวัสดีค่ะ บ๊ายบายค่ะ